โอเคครับ
ออกแล้ว
อันนี้ช่างแมวก็หาข้อมูลของ ไอ ซี แล้วนะครับเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ครับเป็น ไอ ซี Control นะครับ Top Switch High X อะไรสักอย่างนะครับ เป็น MOSFET นะครับ Control นะครับวงจร ที่หาได้ไม่บอกขานะครับ ตัวนี้ อ่าอ่าชัดๆข้างโน้น เผื่อใครจะเจอนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ยัง ยังซ่อมไม่ออกนะครับ <laughs> กำลังปั้มอยู่ <laughs> เนี่ย ก็ปรากฏว่านะครับ ไม่บอกขานะครับ แต่มันบอกเป็น เป็น D เป็นขา drain แทนนะครับ เป็นขาซอสขา V ขา X ขา F ขา C แทนนะครับ C ก็คือ control นะครับ นี่ตัวนี้ V ก็คือน่าจะเป็นฟิตไอไฟ R start นะครับ แต่นี้ช่างแมวดูแล้วก็มันยังหา R start ไม่เจอเลย start จากขาไหนกันแน่หนึ่งสองสาม สี่หรือเปล่ายังไงนะครับ ไม่แน่ใจ อืม หาต่อไป ตอนนี้ก็ไล่วงจรนะครับ ว่าไฟนะครับ ไฟสามร้อยน่าจะวิ่งชุดหนึ่งนะครับ เนี่ย บวกสามร้อยวิ่งมานี่นะครับ มาเข้าขา ไอ ซี เนี่ยนะครับ ไม่แน่ใจขานะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเป็น ไอ ซี Inverter นะครับตัวนี้ ตรงนี้จะเขียนว่ายี่สิบห้านะครับขายี่สิบห้า ขาอาจจะไม่ตรงฮะยี่สิบห้ามาตรงนี้เขียนว่าสิบแปดครับ นี่นะ อ่า ตรงขาพินนี่สิบแปด มาฝั่งนี้เขียนว่าสิบเจ็ดนะครับ
ยังไงได้
นี่นะขาสิบเจ็ดอยู่นี่ มาตรงนี้นะครับ เขียนว่าขาสองนะครับ เนี่ย ก็เลยไม่ไม่มั่นใจว่าขาอาจจะไม่ตรงครับอาจจะ ค่อยสลับไม่ตรงกันนะครับ ขา อาจไม่นับเรียงนะครับ อาจจะค่อยสลับซ้ายสลับขวาไม่แน่ใจนะครับ อ่า ตรงนี้สิบเจ็ดตรงนี้สองตรงนี้สิบแปด ตรงยี่สิบห้า เดี๋ยวนะลองลองนับดูนะสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ก็ไม่ใช่ยี่สิบห้านะครับ มันขาน่าจะสลับกันอยู่ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กวัดแรงไฟไว้นะครับ อืม พอดีว่าตัวนี้มันจะมีน็อตยึดอยู่นะครับ แต่แกะไม่ได้นะครับ เนี่ย ยึดอ่า ไอ ซี อยากรู้ว่าเบอร์อะไรนะครับเนี่ยเกียร์ปล่อยยึดอยู่น็อตยึดอยู่ ต้องถอดขาแต่ อืมไม่แน่ใจจะถอดออกได้หรือเปล่าปัญหาคืออีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวนะจะมาให้ดูกัน เนี่ยมันจะมีเกียร์ปล่อยสามตัว น็อตสามตัว เนี่ยอีกสองตัวเห็นน็อตแต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ใต้ ไอ ซี ไม่แน่ใจ น่าจะลอยออกได้หรือเปล่านะไม่มั่นใจเหมือนกัน ตัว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 ที่สามอยู่แถวๆนี้ครับ
ต้องแกะไอซีตัวนี้ออกก่อน
ตรงไอซี อ่าตรง ไอ ซี ชิปไม่แน่ใจครับ ว่าถอด ไอ ซี ตัว อินเวอร์เตอร์แล้วยกขึ้นได้เลยหรือเปล่าหรือว่าติดอย่างอื่นอีกนะครับ
อยู่ตรงนี้เลย
อ่าอ่าอยู่ตรงนี้เลย อยู่ใต้ ไอ ซี เลยนะครับ แล้วก็จะวัดแรงไฟนะครับเดี๋ยว วัดแรงไฟเทียบไว้นะครับเผื่อใครเจอเดี๋ยวลองดูก่อนตัวนี้มันเสียอยู่นะครับ นี่รอยไอ ไอ ซี ตัวนี้ออกแล้วนะครับ ไอ ซี สองสี่หนึ่งไว้นะครับ จะวัดแรงไฟตั้ง หนึ่งพัน โวลต์นะครับเดี๋ยว โอเค ดูแล้วไฟคำสั่งไอ้นี่ feedback กลับมั้งไม่กลับนี่ ย้อน R มา control ในขานี่ ขา ไอ ซี ก็ไม่แน่นะครับ อืม ตอนนี้ คำสั่ง R start มันไม่มีมา วัด R ก็ไม่ขาดเดี๋ยวต้องไล่ดูตรงนี้อีกทีนะครับ ว่ามาจากชุดไหนกันแน่อ่ะดูอินเวอร์เตอร์ก่อนแล้วกัน อ่ะดูขายี่สิบห้านะครับศูนย์นะครับ อ่ะถ้าที่ดูขายี่สิบห้าอ่ะ ขาสิบแปดศูนย์นะครับ ตัวนี้อ่ะขานี้แล้วกันระบุขาไม่ได้แล้วกันขานี้ร้อยสิบเจ็ดโวลต์ ดี ซี อ่ะขานี้ประมาณหนึ่งหนึ่งโวลต์ว่ะ ไม่แน่ใจนะขึ้นว่าหนึ่งหนึ่ง V ศูนย์ศูนย์ V อ่ะเดี๋ยวตั้งตั้งไปโวลต์น้อยแล้วกันอ่ะสักสองร้อยแล้วกัน ดูซิอ่ะหนึ่งโวลต์อ่ะใช่ป่ะ อ่ะเกินเดี๋ยวขานี้อ่ะ อ่ะหนึ่งโวลต์นะครับศูนย์จุดหนึ่งโวลต์ เก้าขานี้ก็อ่ะหนึ่งโวลต์ ขานี้ก็หนึ่งโวลต์ อ่ะขานี้ศูนย์นะครับ ขาสิบแปดก็ศูนย์ ขาสิบเจ็ด ศูนย์นะครับ ขาต่อไปไม่แน่ใจนะครับต่อจากสิบเจ็ดแล้วกัน ศูนย์นะครับ ศูนย์นะครับ อ่ะศูนย์จุดห้านะครับ ต่อมาศูนย์ ศูนย์ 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 แล้วก็ศูนย์ อ่าขาทีทีนี่ศูนย์มาเลยนะเนี่ย อ่าศูนย์เป็น control มั้ง ต่อมาขาห่างนี่ครับ นี่มีเขียนว่า ไอ พี เอ็ม คำสั่งออกเข้าป่ะ หนึ่งโวลต์นะครับ นี่หนึ่งโวลต์อ่าขาสองขาสองก็หนึ่งโวลต์นะครับ นี่เป็นคำสั่งเข้ามา แต่สุดท้ายก็ยังหานี่ไม่เจอดีนะครับ อ่าชุด R start แต่ใส่ ไอ ซี ไปไฟสามร้อยก็ไม่ค้าง น่าจะเกี่ยวกับ control นี่หรือเปล่า ศูนย์จุดสาม หรือเปล่าตัวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ หรือว่าคำสั่งตัวนี้เดี๋ยว จุดศูนย์สามนี่ป่ะ อืมตั้งต่ำๆเมื่อกี้ตั้งหนึ่งพันมันไม่ไม่เห็นค่านะครับ อืม ครับ แล้วเบอร์ก็ไม่มั่นใจด้วยตรงไม่ตรง อ่ะตัวนี้มี ศูนย์จุดสามสี่ นะ นี่นะ เดี๋ยวผ่าน R ตัวนี้มา อ่าจุดสามสี่ มาทางนี้นะ หรือว่ามาน้อยเกินไปนะครับเดี๋ยว นี่ เดี๋ยวนะ Zener อ่าตรงนี้มี อ่าฝั่งนี้มีสองโวลต์เนี่ยใช่ป่ะ อืมเดี๋ยวนะ ตรงนี้มีแรงไฟสองโวลต์นะครับ ตรง D I Z D สอง สองหนึ่งสี่ อืม เดี๋ยวคุม Zener ตัวนี้ นี่ยังไม่ต่อเข้าวงจร อ่ะ มาตรงนี้ ศูนย์จุดสามศูนย์ เนาะ เป็นสองขานี่นะ อืม อืม ศูนย์จุดสามศูนย์ น่าจะเป็นตัวนี้นะ เป็น control ไอ เป็นทั้ง feedback และเป็นทั้งสตาร์ทหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะว่าวิ่งมาจากฝั่งไหนกันแน่ พอดีมันเป็นปริ้นสองชั้นนะครับ หรือมาจากทางนี้ จาก R นี้หรือเปล่า เดี๋ยววัดหากันนะ มาจากไหนกันแน่ อันนี้ไม่มา ไม่มีนะ ไม่มี ตรงนี้ไม่ใช่ มาจากแถวนี้แหละ มาจากนี่หรือเปล่า วนเกินนี่ ไดโอดคุมมานี่ สามร้อย ผ่าน C อยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบน แต่ไฟมีเท่าไหร่ ศูนย์จุดสาม นะเมื่อกี้ มีปินมันเป็นสองชั้น จะจะงงๆนะ เดี๋ยว R ยี่สิบห้า R เจ็ดสาม น่าจะจากไฟบวกมาป้อนนะ เหมือนเหมือนนะครับเดี๋ยว ชาร์จไฟกันนะครับ ใส่ ไอ ซี กลับกันนะครับ จะลองบักกีทีหรือว่าบักกีมาไม่ดี ใส่ไปก่อนเดี๋ยวอะไรจะหาย ไม่แน่ใจเบอร์ด้วยตรงไม่ตรงนะครับ แต่วัด R วัดอะไรแถวๆนี้มันก็ไม่ขาดไม่นี่ สามศูนย์สาม สี่เมก ใส่ ซี กลับนะครับ ทำไมขามันไอ้นี่กว่าเดิม เรามากีดูใหม่อีกทีนะครับ เราบักกีใหม่ใช้ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ขาให้สุดๆเลย กีซิงกัน หาซิงให้ดีกัน มันขาสีกลับนิดหน่อย หน้าไม่บอกขาเลยนะครับบอกเป็นไอ้นี่เลย บักกีร้อนๆให้ทะลุไปด้านหลังนะครับ รุ่นใหม่ๆนี่ก็ทำมาน่าจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่นะครับ น่าจะ ปิดบังอยู่ปิดบังอยู่ไม่เปิดเผยนะครับ <laughs> ไม่เปิดเผยให้ช่างหนูซ่อมง่ายๆแล้ว อินเวอร์เตอร์ครับอินเวอร์เตอร์มาแล้วครับมาแล้ว อืม อืม เนี่ย โอ้เมื่อกี้ทะลุมากไปวะ อืม ทะลุทุกขาเลย ทะลุมากเกินไปด้วยซ้ำ กลัวกลัวมันจะไม่ติดนะฮะ โอเค
รู้อย่างนั้นดีแล้วแต่เยอะไปหน่อย
อืม เยอะๆไว้ก่อน แล้วก็ล้างฟินวงจรนะ กันไฟ spark นะครับ อืมให้สะอาดกัน อิ electronic ชอบสะอาดสะอาดนะครับ ใส่ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊ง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  นะครับ เสียบปลั๊กดูทีนะครับ วัดแรงไฟใหม่อีกทีนะครับ โอ้ยรอบเราโอเคไฟสามร้อยสิบห้าโวลต์ ดี ซี จ่ายนะครับ ตรง C filter ซี อี สอง เอ้ย เจ็ดสองนะครับ ตรงนี้ไฟสามร้อยก็นี่นะครับ C switching นะครับเดี๋ยว ตรงนี้น่าจะเป็น control นะ ตั้งน้อยๆหน่อย คำสั่ง อืม เป็นลบอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะ ใช่ปะ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ขาอื่น ขาอื่นเดี๋ยวตั้งสองร้อยโวลต์ดูนะครับ สองขาเนี่ยพ่วงกันอยู่ ขาอื่นเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์ ศูนย์หมดเลย วัดตรง สี่ อีกที ตัวนี้จะมีไฟอยู่แรงไฟบอกนะมีห้าโวลต์ ได้สิบหก สิบหกจุดห้านะครับตอนนี้ ยี่สิบสองโวลต์เนี่ย แล้วก็สิบสองโวลต์ตรง D D สี่สองสี่นะ ถ้าไฟชุดนี้ไม่จ่ายก็ จะไม่ทำงานแต่ปัญหาคือเราช่างแมวไม่แน่ใจว่าต้องไปต่อร่วมชุดอื่นด้วย ต้องเอาแผงด้านหน้าอีกตัวหนึ่งมาหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็เช็คได้ประมาณนี้นะครับ เอาแผงด้านหน้ามาเสียบหรือเปล่า ก็เดี๋ยวค่อยหาข้อมูลดูอีกทีนะครับตอนนี้ก็เป็นแนวทางไปก่อน ก็ประมาณนี้ฮะก็ต้อง มันยังเป็นรุ่นใหม่อยู่นะครับก็ต้องหาข้อมูลกันต่อไปนะครับ ก็ เช็คดูว่าแรงไฟที่มาสตาร์ทนี่มันยังน้อยไปนะใช่ไหมว่า จะยังไม่พอ อาจจะมีวงจรอะไรโหลดอยู่หรือเปล่านะครับบางที ตัว feedback ย้อนกลับต่างๆนะครับ เนี่ย สายเสยมันไม่ต่อตั้งหลายที่ ไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่าไฟ reset อะไรตรงนี้หรือเปล่า ต่างนะครับแต่ตอนนี้ก็เป็น L L เป็นโชคนะเป็นโชคนะตอนนี้ อ่ะโอเคครับก็มานี้ครับ ช่างมาก็ต้องหาข้อมูลต่อไปครับก็เป็นแนวทางนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการที่จะ ตรวจเช็ควัดนะครับ แผงเครื่องซักผ้า LG INVERTER นะครับสวัสดีครับ